ฟุตบอลฝรั่งเศสช่วงหนึ่งทศวรรษหลังสุดมีแต่เรื่องน่าประหลาดใจนะครับ เพราะทีมที่เป็นมหาอำนาจก็ไม่ได้ผูกขาดเป็นระยะเวลาเกิน ห้า ปี เปแอสเชทำได้เต็มที่ก็คือ สี่ ฤดูกาลติดต่อกัน จากฤดูกาลสุดอัศจรรย์ของโมนาโกดำเนินมาถึงอีกหนึ่งฤดูกาลที่มันเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่า เมื่อสโมสรที่หนีตกชั้นแทบทุกปีอย่าง Montpellier กลายเป็นม้ามืดคว้าแชมป์ลีกเอิงได้ในซีซั่น สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง เกิดอะไรขึ้นบ้างกับฤดูกาลแสนมหัศจรรย์ของ Montpellier วันนี้ทีมงานฟุตบอลแม็กจะพาทุกท่านไปรับชมกัน เปลี่ยนแปลงวิถีของสโมสร ลุยส์ นิโกแลง ประธานสโมสรที่อยู่ยั้งยืนยงกับทีมมามากกว่า สี่สิบ ปี เขาลงทุนหลาย ๆ อย่างในวงการกีฬาฝรั่งเศส ไม่ว่าจะเป็นสโมสรรักบี้ อาร์ เอส เบซิเย่ สโมสรแฮนด์บอลแห่งปารีส ซึ่งภายหลังได้กลายมาเป็นของ เปแอสเช และทีมบาสเกตบอลปารีสบาสเกตเลสซิ่ง เขาโฟกัสกับ Montpellier มากกว่าที่อื่น นิโกแลงจัดแจงลงทุนเงินไปกับการซื้อสตาร์ที่ชื่อดังอย่างโรเจอร์ มิลล่า เอริค คันโตนา และคาร์ลอส วัลเดอร์ราม่าซึ่งก็ต้องขอบคุณโลร็องต์ บล็องนะครับที่ฉายแววในตอนนั้นด้วย แม้ว่าสโมสรจะคว้าแชมป์เฟรนช์คัพมาครองได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่มันก็ไม่ตอบโจทย์ในระยะยาว นิโกแลงเริ่มเปลี่ยนแปลงทีมอีกครั้งนะครับหลังจากที่ทีมต้องเจอปัญหาตกชั้นเป็นช่วงๆ หนแรกในยุค เก้าสิบ คือฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองพัน และรอบต่อมาที่ตกยาวตั้งแต่ปี สองพันสี่ ถึง สองพันเก้า แน่นอนว่าเขาต้องรัดเข็มขัดและสร้างรากฐานใหม่ นั่นคือการมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาเยาวชน โปรเจกต์ดวงดาวแห่งอนาคต Montpellier ยุคใหม่ก่อตั้งขึ้นจากหยาดเหงื่อและความพยายาม จิตวิญญาณที่พิเศษ พรสวรรค์ในท้องถิ่น และการเซ็นสัญญาที่เฉียบแหลม จนในที่สุดก็ได้กลับสู่ลีกสูงสุดในฤดูกาล สองพันเก้า ถึง สองพันสิบ ซึ่งเรเน่ชีลาก็พาทีมจบอันดับ ห้า ในซีซั่นนั้น ขุนพลชุดเริ่มต้นนำโดยตีโน่คอสตา วิกเตอร์มอนตานโย จอฟฟี่ชุกดอง คาดิมไอฟาน่า และดาวรุ่งพุ่งแรงในตอนนั้นอย่าง Younes Belhanda แบงชาแมงสตัมบูลี อับเดลฮามิด เอลคาอูตารี และ Mapou Yanga-Mbiwa ซึ่งเด็กๆที่ขึ้นมาในเวลานั้นส่วนมากนะครับเคยได้แชมป์ยูธคัพของฝรั่งเศสมาทั้งสิ้น ดูเหมือนโปรเจกต์เด็กสร้างของนิโกแลงกำลังจะสำลิดผล และเขาคงไม่คิดว่าความสำเร็จจะมาเร็วกว่าที่คิด แต่ก่อนจะถึงวันนั้นเด็กๆก็ต้องถูกเติมเต็มด้วยแข้งคุณภาพ ชิรู ความหวังของหมู่บ้าน ฤดูกาล สองพันเก้า ถึง สองพันสิบ มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างในลีกรองฝรั่งเศส ถึงกองหน้าหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาเจ้าของดาวซันโวลีกเดอร์ส ยี่สิบเอ็ด ประตูจากสโมสรตูสผู้มีนามว่าโอลิวิเย่ร์ ชิรูและนั่นทำให้นิโกแลงไม่ลังเลนะครับที่จะให้สโมสรไปดึงเขามาด้วยราคา สอง ล้านยูโร โดยชิรูนั้นเข้ามาในฐานะตัวแทนของวิกเตอร์มอนตานโยดาวยิงตัวเก่งที่ย้ายไปสู่แรนส์นอกจากนั้นยังไปดึงแข้งฟอร์มแจ่มชาวชิลีอย่างมาโกเอสตราดาที่มาไกลจากยูนิเวอร์ซิดัดเดอชิลีผู้เข้ามาแทนที่ตีโน่คอสตาที่ไปบาเลนเซีย และซื้อขาดแกรี่โบการีแนวรับสารพัดประโยชน์ และเพียงซีซั่นแรกชิรูก็แสดงความประทับใจให้กับแฟนๆทันทีโดยการยิงไป สิบสี่ ประตูทุกรายการ คอยเป็นคนยิงประตูสำคัญเซฟแต้มให้ทีมห่างไกลจากโซนหนีตกชั้น ซึ่งพวกเขาก็รอดมาได้โดยการจบอันดับ สิบสี่ ความสำเร็จระดับช็อกประเทศเรเน่ชีลาได้ line up ที่ลงตัวที่สุดในรอบหลายปีนะครับ เขาเสริมเล็กเสริมน้อยในการดึงอองรีเบริโม แบ็กซ้ายมาจากลอง สอง ล้านยูโร เซ็นวิกตอริโนฮิลตันประกันหลังวัยเก่ามาร่วมทีมจากมักเซยแบบฟรีๆ ได้ตัว Remy Cabella ดาวรุ่งมากพรสวรรค์กลับมาจากการยืมตัวนำมาผนึกกำลังกับแข้งที่มีอยู่ก่อนแล้วในระบบ สี่ ส อง สาม หนึ่ง มีผู้รักษาประตูเป็นจอฟฟี่ชุกดอง แนวรับมีการีโบกาลียืนแบ็คขวา แบ็คซ้ายเป็นหน้าที่ขององรีเบดิโม ส่วนปราการหลังคู่กลางเป็นการทำงานร่วมกันของแข้งดาวรุ่งกับแข้งมากประสบการณ์อย่างยองก้า เอมบิวาและฮิลตันกองกลางคู่ใช้ยอริสมาร์โฟกับจาเมลไซฮีโดยมีเอสตาดาเป็นตัวสอดแทรก ขยับขึ้นมาที่เกมรุกนะครับ Younes Belhanda เป็น playmaker ขนาบข้างด้วย Remy Cabella และจอห์นอูตากาโดยตรงตำแหน่งริมเส้นจะมีการเล่นสลับกันลงกับซูเลมานกามาร่าซึ่งเป็นปีกแนวรุกอีกคน ส่วนหน้าเป้าเป็นโอลิวิเย่ร์ ชิรูขวัญใจแม่ยก กลายเป็นว่าฤดูกาลนั้นทีมแชมป์เก่าอย่างลีลที่มี Eden Hazard นำทัพกลับผิดพลาดเองด้วยที่เสมอไปถึง สิบเอ็ด เกม และเป็น Montpellier ที่ฉกฉวยโอกาสเหล่านั้น รักษาฟอร์มที่มั่นคงตลอดฤดูกาลโดย สิบ นัดสุดท้ายจ่าฝูงอยู่ที่พวกเขาทั้งหมดทำแต้มหนีรองแชมป์อย่าง เปแอสเช เศรษฐีใหม่ไป สาม คะแนน ส่วนดาวซันโวตกเป็นของโอลิวิเย่ร์ ชิรูที่หวดไป ยี่สิบเอ็ด ประตู และเป็นปีแห่งการแจ้งเกิดของ Younes Belhanda ที่หลังจบฤดูกาลก็เนื้อหอมไปทั่วยุโรป ทุกอย่างมันดูสวยงามไปหมด โดยประธานสโมสรอย่างนิโกแลงดีใจมาก ที่ทีมจะได้ไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แต่ทว่าเขากลับนำทีมเดินไปผิดทาง ตระหนี่ได้แต่ควรให้อยู่ในขอบเขตถึงแม้การเป็นแชมป์ของ Montpellier จะเป็นโมเมนต์ที่ดีที่สุดของสโมสร แต่ปัญหาของทีมม้ามืดคว้าแชมป์นั้นมันก็เจอเหมือนกันหมดนั่นแหละครับ นั่นคือการไม่รู้ว่าจะต่อยอดมันอย่างไร และยิ่งหากไม่มีโปรเจกต์ที่รองรับเอาไว้ มันก็เสี่ยงนำพาทีมไปสู่ช่วงเวลาพังทลายอย่างรวดเร็ว นิโกแลงให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องข่าวลือกับการย้ายทีมของชิรูเอาไว้ในช่วงหลังจบฤดูกาล โดยเขาบอกว่าตราบใดก็ตามที่เขายังเป็นประธานสโมสร Montpellier อยู่ จะไม่มีใครได้รับค่าเหนื่อยในระดับ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ยูโรต่อสัปดาห์ โดยในตอนนั้นดาวยิงรูปหล่อรับเงินเพียงแค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ยูโรต่อสัปดาห์เท่านั้น มันอาจเป็นคำตอบที่เข้าใจได้นะครับ แต่สิ่งเลวร้ายที่ตามมาก็คือ นักเตะอย่างชิรูไม่ควรจะได้ค่าเหนื่อยแค่นั้น ในเมื่อเขาเป็นคนสำคัญพาทีมคว้าแชมป์ลีกเอิงประวัติศาสตร์ ถึงขั้นพูดได้เลยว่าถ้าไม่มีเขาในตอนนั้น ทีมอาจจะต้องฝันกลางวันรอแชมป์ลีกต่อไป ไร้ราชาก็ไร้ความสำเร็จ มันจบลงที่ชิรู move on ย้ายไปร่วมทีมอาร์เซน่อล สิบสอง ล้านยูโร และได้รับค่าเหนื่อยที่ต้องการ ส่วน Mapou Yanga-Mbiwa ประกันหลังตัวหลักก็อำลาทีมไปอยู่กับนิวคาสเซิล แปด ล้านยูโร ณ ตอนนั้นแฟนบอลคงคิดว่าการได้เอมานูเอล เอเรราและแกตองชักบงนิเยจะเข้ามาแก้ไขปัญหาแดนหน้าได้ แต่ไม่เลยทีมกลับไปสู่จุดที่ควรอยู่อีกครั้ง นั่นคือทีมระดับกลางตาราง พวกเขาจบซีซั่นนั้นด้วยอันดับ เก้า แถมกองหน้าใหม่ สองคนก็แทบยิงไม่ได้ ปล่อยภาระหนักไปอยู่กับ Younes Belhanda ซึ่งจากนั้นไม่นานเขาก็อำลาทีมไปอีกคนช่วงจบฤดูกาลสิบ ปีแล้วนะครับจากฤดูกาลนั้น Montpellier ไม่เคยเข้าใกล้แชมป์ได้อีกเลย มันอาจดูดีขึ้นเล็กน้อยตรงที่พวกเขาไม่ใช่ทีมหนีตกชั้นอีกแล้ว ตอนนี้พวกเขาเติบโตพอจะเป็นทีมระดับคว้าตั๋วบอลถ้วยเล็กของยุโรปนำทีมโดยโลรองนิโกแลงลูกชายของท่านประธานลูอิสนิโกแลงที่จากโลกไปเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งก็ยังคงสืบทอดเจตนารมณ์ดั้งเดิมของผู้เป็นพ่อในการปั้นดาวรุ่งขึ้นมาประดับสโมสรถึงแม้ว่าศูนย์ฝึกของพวกเขาจะไม่มีคุณภาพเท่า เปแอสเช ลียง หรือโมนาโก แต่มันก็เป็นเครื่องหมายการค้าของพวกเขาไปแล้วและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax